แต่งหน้าไลฟ์สดนะคะ เย็นนี้เจอกันค่ะ ลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ นี่ เนียน ติดทนทั้งวันด้วยค่ะ Brush on cream
ชื่อ Blush on Cream ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเซ็ตผมค่ะ ให้ได้ใกล้เคียงกับอัลบั้มชุดที่1มากที่สุดนะคะ
หนึ่งกับสองมากที่สุด
1กับ 2เฮ้ย2ยาวแล้ว อันนี้ชุดที่1
ชุดที่หนึ่งคือยังสั้นประมาณนี้เนาะ น่าใช่
<laughs> สั้นประบ่า
ก็จะให้มัน มีความที่คล้ายคลึงมันก็จะมีความ กระบังเกอร์ป่ะเขาเรียก
กระบังดิ
เออ
วันนี้กินหมูกระทะกันนะคะที่บ้านค่ะ กับน้องๆแดนเซอร์กันค่ะ
Story น้องๆแดนเซอร์ story โบกมือบ๊ายบายหย่อยๆ
เห็นบอ
อร่อย โอ้อยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ อ่ะเลี้ยงรวมเลยค่ะ เลี้ยงรวมปีใหม่เลยค่ะ ทำไมไม่ได้อ่ะทำไมไม่ได้อ่ะ <laughs> คุ้มไงคุ้มคุ้มดี
เขาจะมีจับรางวัล
อะไรอ่ะมิง <laughs> โหงั้นกลับไปเลยกลับไปเลย <laughs> มาค่ะ เราก็ลุ้นกับน้ำลาย เป็นเค้กที่คุ้มมาก
โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย
ตอนแรกนึกว่าเป็นแฟนกันเห็นนางใส่แต่เหมือนมีแฟนแล้วอะเพราะว่า
โยกซ้าย โยกขวา
การแสดง
อ่า